สวัสดีครับ ผมช่างต้อมลูกชาวนาครับ มาดูลูกค้าทำงานครับ TT 4.65 ครับ ที่ทุกคนถามหากันครับ ว่ารถรุ่นนี้ทำงานเป็นยังไงครับ แรงไหมครับ ทำงานยังไงเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็เอามาถ่ายให้ดูเลยครับ นี่ครับแรงดีครับ รถมีเทอร์โบครับ สามสูบเทอร์โบครับ Direct Injection ครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ แล้วผมไป service ครับ ลูกค้าก็ถามเยอะครับ ว่ารุ่นใหม่ๆครับ TT 4.65 แรงดีไหมครับ เป็นยังไงบ้าง การใช้งานครับนี่ครับให้ดูเอาเลยครับ ลูกค้าบอกว่าถูกใจมากครับ แรงดีมาก นี่ครับอุ้มดินเต็มใบมีดเลยครับ สามสูบเทอร์โบครับ อินเตอร์คูลเลอร์ครับระบายความร้อนด้วยน้ำครับประหยัดครับ สามสูบประหยัดแรงครับ ใครว่าเครื่องสามสูบไม่ประหยัดไม่แรงครับอย่าเชื่อครับ นี่ครับ สามสูบแรงดีครับประหยัดครับ นี่ครับอุ้มดินเต็มใบมีดเลยครับ นี่ครับเสียงเทอร์โบครับ ถ้าแต่งท่อสักหน่อยนี่หอนฟู่ๆเลยครับ เอา กดเต็มที่เลย เอา นี่ครับ ดันดินล้นใบมีดเลยครับ แต่ก็สบายสบายครับ ตัวนี้น้ำหนักเขาได้ครับ น้ำหนักเขาได้ ครับงานปราบดินครับ ไว้ใจเขาได้ครับ นี่ครับปราบดิน คนขับก็ฝีมือครับ ฝีมือดีอยู่ ไปได้อยู่ คนขับฝีมือดีคนรถแรงครับ กับฝีมือดีรถใหม่ อะไรอะไรก็ balance กันครับ ดูเอาเลยครับ ครับ นี่ครับ กันดินแบบล้นใบมีดเลยครับ ใบมีดก็กว้างครับ เสียงหอนครับ เสียงหอนเบาๆครับ ถ้าแต่งท่อสักหน่อยนี่หอนฟู่เลยครับ รุ่นนี้อัตราทด ของ เฟืองครับ จะต่างจาก TT 4.55 ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะทดมาใหม่ครับเฟืองครับ 4.65 ครับจะทดมา ให้มันดีกว่า 4.55 ครับ อัปเกรดมาใหม่ครับ ครับ หอนดีอยู่ครับขนาดท่อเดิมๆครับ มีพักด้วย ลูกค้าอยู่ภูสิงห์ครับ อยู่ บ้านพนมชัยครับ ตำบล ห้วยขยุงครับ ศรีสะเกษนี่เราเลยครับ มีลูกค้า รถน้ำมันหมดครับ คือรถเอียงปั๊บน้ำมันมาเหลือน้อยมากครับรถเอียงก็ดับครับผมก็มา ใส่น้ำมันให้ลูกค้าครับก็รถสตาร์ทติดก็ถ่ายให้ดูครับ การทำงานครับ บริการลูกค้าครับ ทางบริษัทเราบริการดีครับมาซาวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ บริการลูกค้าก็ ลูกค้าเห็นหน้าช่างขับรถมาลูกค้าก็ยิ้มบอกแล้วครับ <laughs> ช่างก็เห็นหน้าลูกค้าลูกค้าก็ช่างก็ยิ้มบอกเหมือนกันนะครับ สตาร์ทติดปั๊บนี่ลูกค้ายิ้ม หวานเลย ดีใจครับที่รถสตาร์ทติดครับ เอา ดันดันดัน เอา รถ New Holland ครับว่าเป็นรุ่นไหนครับถ้าน้ำมันหมดครับสตาร์ทไม่ติด แยกแล้วสตาร์ทไม่ติดก็สอบถามผมได้ครับ 0881345495 ครับ ปรึกษาผมได้ครับ เอา ลนใบมีดเลยครับ น้ำหนักเขาได้ครับไม่ค่อยฟรีครับ ดันอย่างเดียวครับ เสียงใช้ได้ครับ เอา สิขยายปลูกยังครับ
ก็จะไป ปรับดินไปปลูกหญ้าให้งัว
อ๋อ
ก็ตั้นน้ำในสาไว้นำเพราะที่มันค่อยเลยเสริมดินขึ้นให้มันสูงกว่าพุ่นปรับลงให้มันเสมอพื้นเก่าน่ะ
ครับ ที่ของพ่อเองบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
พอขึ้นทางนี้มันค่อยแข้งทางนี้มันต่ำนะพุ่นมันสูงก็เลยจะปราบทั้งพุ่นเอาฟังออกไปหมด
ครับ ครับ
แล้วก็จะมาอยู่มาไว้ทางฝั่งนี้ มันค่อย
นี่ครับได้ดูการทำงานแล้วครับ ของ TT 4.65 ครับดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ